ข่าวประกันสังคมจากโรงพยาบาลลานนาวันนี้นะคะ ทางโรงพยาบาลลานนาเปิดรับผู้ประกันตนจำนวนมากค่ะ โดยปีใหม่นี้นะคะ ท่านสามารถเลือกสถานพยาบาลหลัก ได้ทั้งโรงพยาบาลลานนา และโรงพยาบาลลานนา 3 ได้เลยค่ะ เปิดรับจำนวนมากนะคะ ไม่มีจำกัดค่ะ ท่านสามารถใช้สิทธิ์ร่วมกันได้ทั้ง 2 โรงพยาบาลเลยนะคะ สามารถทำการเปลี่ยนสิทธิ์นะคะได้ 3 ช่องทางนะคะ 1 ช่องทางแรกนะคะสำนักงานประกันสังคมจังหวัดในพื้นที่ของท่านค่ะ 2 นะคะ สามารถเข้าทางเว็บไซต์ของประกันสังคมนะคะ www.sso.go.th นะคะ แล้วก็ 3 นะคะ สามารถเข้าทางแอปพลิเคชันนะคะของประกันสังคมนะคะ โดยทางแอปพลิเคชัน SSO Connect ได้เลยค่ะสำหรับระยะเวลาการเปลี่ยนสิทธิ์นะคะ ถึงวันที่ 31 มีนาคมนะคะ 2565 นะคะ มาร่วมเป็นครอบครัวลานนาด้วยกันนะคะ